ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะฮะ ก็ตอนนี้ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้ว ยังไม่ได้นอนเลย คงแปลกใจว่าทำไมวันนี้มาฉายเดี่ยวนะฮะ ป๊าป๊าอยู่ข้างนอกครับ สูบบุหรี่อยู่ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรกับชีวิต ยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองเลย ก็ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แปรงฟัน เหม็นมาก ก็เพิ่งทำงานของป๊าป๊าเสร็จฮะป๊าป๊าทำ ชุดเจ้าสาว แอะ <laughs> เขาคิดว่า เอ้ยทำไปทำไมกันจะแต่งงานเหรอเปล่านะฮะ กันก็ช่วยนะ ก็ทำไว้ก่อนเนาะเผื่อได้ทำใส่เอง ก็เดี๋ยวให้ดูชุดละกันนะฮะ ก็นี่คือชุด สวยไหมสวยไหม กันกับป๊าป๊าก็นั่งทำกันเองเนาะ เดี๋ยวรอป๊าป๊าเข้ามาคุยด้วยก่อนเนาะพอดไว้ก่อน มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล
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 เพีย
พี่ยาหน้ามันกันนะ
กินน้ำแดง
ก็นี่ชุด เดี๋ยวจะให้ดูเต็มเต็ม เป็นไง ฝีมือใครว่า
ต้องแทงหลังด้วยไคลแม็กซ์อยู่ข้างหลัง
คือแบบฟูฟ่องมาก ทุกคนคงคิดว่าเราจ้างทำนะฮะ แต่ ดูหน้าพี่โจ ทำมือ
ทำมือ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อฮะ
ไป อะไรนะ
ปากคลองตลาด
ไปซื้ออะไร ซื้อดอกไม้
ใบพุธ
ใบพุธนะครับส่งให้น้องนะครับ
ใช่ เดี๋ยวก็จะไปงานแต่งน้องพี่โจ
ใช่เป็นพี่ชายที่แสนดี
วัน ไหนนะ
วันเสาร์
เสาร์แต่ไปตั้งแต่วันศุกร์ไปค้างหนึ่งคืน
ใช่พาไปนอนบ้านแม่
ไหว้แม่ไหว้แม่
น่าแย่มากเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวคง
2 วัน 2 คืน
ไม่แน่แบบอาบน้ำแล้วก็ค่อยไปกัน เพราะว่า ตอนนี้ก็
กะว่าอาบน้ำชิวๆแล้วค่อยไป
ไม่ไหวอ่ะ กลับว่าอาบน้ำแล้วก็ไป กลับมาก็แค่ล้างหน้าแล้วก็คงนอน
อืม นอน
ก็คงวันนี้ก็คงอัดแค่คลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็ตอนนอนก็คงไม่อัดอีกแล้ว
สลบละ
ก็วันนี้เจออะไรนะพี่
คุณอะไรนะน้องโย
พี่โยขอบคุณมากนะคะพี่โยที่
ที่จำได้
จำได้แล้วก็มาขอถ่ายรูปรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นดารา
ขอบคุณนะครับ แต่ว่าถ้าใครเจอ เรานะครับ ก็ทักทายได้ครับ
ครับก็ไม่ต้องตกใจก่อนว่า ไม่ต้องตกใจรุนแรงก่อนนะครับเพราะพวกเราเองก็แบบ
เป็น เวอร์เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
เป็นอะไร เออ ก็นั่นแหละเนาะ
นะ
ก็
โอเค
รัก FC ทุกคนครับคิดถึงมากวันนี้คงไม่ได้พูดรายชื่อเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบ
ทำทุกอย่างให้เสร็จนะครับ
ทำทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็นอน
นะครับ
บ๊ายบายคร
บ๊ายบาย
ับ